อกมาหน่อย อ่ารู้จักไหมคนนี้ใครอันนี้คือลุงถั่วนะเจ้าของเรือครอบครัวขนส่งที่เรือวิ่งคลองแสนแสบ
ครับ
เมื่อกี้เราวิ่งมาก็เจอเยอะลุงถั่วทำไมขึ้นราคา
เออขึ้นราคาตามที่กรมเจ้าท่าสั่ง
อ๋อจริงๆเราไม่เราไม่อยากขึ้นเขาสั่งให้เราขึ้นเหรอ
ครับไม่ไม่ครับเขาว่าราคา จริงจริงจริง
อ๋อ
ระดับราคาที่เขาสั่งให้ขึ้นเนี่ยขึ้นตามเกณฑ์น้ำมันสามสิบเอ็ดบาท
อ๋อโอเค
แต่ความจริงน้ำมันเนี่ยตอนนี้สามสิบห้าความจริงต้องขึ้นอีก
โอเคโอเคไม่ละโอเค
แต่ว่าเราปรับแต่เราสัญญาว่าเราจะเพิ่มเที่ยววิ่งให้มากที่สุดเอาคนไปทำงานให้เร็วที่สุด
ใช่เมื่อกี้ผมวิ่งมานะ
ขยายงาน
เที่ยวแรกหกโมงครึ่งใช่ไหมหกโมงกว่า
ครับผมมองว่า
คนเต็มเรือแล้วเพราะว่าเส้นนี้เป็นเส้นที่สำคัญนะก่อนโควิดมีอยู่ถึงเก้าหมื่นไหมเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นคน
เจ็ดหมื่นก่อนโควิด
ตอนนี้สองหมื่นห้า
ต่ำสุดลงไปหนึ่งหมื่นเดียว
หมื่นหกหมื่นหก
หมื่นหก ลุงถั่วก็ยังกัดฟันไล่ลูกน้องออกไหม
ไม่กล้าไล่
ไม่กล้าไล่เออก็ยังดูแลอยู่งั้นก็ต้องเห็นใจลุงถั่วนะแต่ก็เป็นทางเลือกที่ดี
แต่แต่แต่เราบริหารงานงานง่ายกว่าตอนมีช่วงโควิดนะครับเรา
ค่ะ
อ่า
ได้กำลังใจจากทุกส่วน
ค่ะ
ผมกับท่านผู้ว่าเนี่ยรู้จักกันตอนตอนที่ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
เออ
อยากอยากโอนมาสังกัดกทมบ้างไหมคะเรือ
จะ
ก็จะลงเรือมันสังกัดใครวะผมงงว่ะ บีจี
กรมกระทรวงคมนาคม
ไม่ใช่มั้งใช่เหรออ้าวเหรอโอเค
ใช่
มากทมไหมคะ
งงอ่ะ
กทมนี่เราสนิทกันอยู่แล้วทำงานร่วมกันมานานไม่จำเป็น
ไม่ใช่ คลองของกทม
อ่า
ดังนั้นเราเป็นเจ้าของที่ใช่ไหมลุงถั่วครับ
ครับ ครับแล้วลุงถั่วก็ช่วยลอกคลองตลอดนะ
โอเคโอเคเอาช่วยกันดูแล
ครับแต่ว่านิดนึงนะครับ ลุงถั่วจะเพิ่มเที่ยวเรือให้มากขึ้นเพื่อเอาคนไปทำงานในราคาที่ประหยัดที่สุดแล้วรักษาเวลาที่ดีที่สุด
โอเค ได้ครับวันอาทิตย์ไม่วิ่งเหรอ
เออเลยจากวันหยุดยาวเดือนหน้าแล้วจะวิ่งวันอาทิตย์
โอเค
ครับ
ผมเคยมานั่งรอเรือวันอาทิตย์ครึ่งชั่วโมงไม่รู้ว่าเรือไม่วิ่งเอ๊ะทำไมเรือมันไม่มันไม่มีวะมันเป็นไงต้องมีคนตะโกนบอกว่าเรือไม่วิ่งเรือไม่วิ่งอ่าต้องวิ่งบ้างนะ
ตั้งแต่กลางกลางเดือนขึ้นไปจะวิ่งแล้วครับ
ครับ เรือของตั้งแต่ผมว่าก็เป็นคลาสสิกนะคือนั่งก็ต้องช่วยกันดึงผ้ากันน้ำกระเด็นเข้าหน้า
ต้องสามัคคีฮะ
คือต้องรู้หน้าที่อ่ะไอ้คนริมหน้าต่างต้องรู้หน้าที่นะ
ครับ
ถ้าคุณไม่ดึงมันก็น้ำมาโดนคนอื่นนะสนุกดีเมื่อเช้าเราวิ่งมาจากสวนลุมตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะก็มีพวกเราเนี่ย
ครับครับ
เป็นประชาชนตรวจงาน วันนี้มาวิ่งมาช่วยกันตรวจงานก็วิ่งมาเกือบตอนเริ่มยี่สิบคนตอนจบสี่สิบคนนะก็วิ่งมาทั้งหมดสิบสี่กิโลสองชั่วโมงตามเส้นทางก็เจอปัญหาเยอะปัญหาน้ำท่วมในริมคลองอะไรเงี้ยทางคลองที่ที่ขาดไฟดับก็เดี๋ยวไปแก้ไขให้ก็เป็นภาคประชาชนตรวจงานนะวันนี้ก็ดีพรุ่งนี้ภาคราชการตรวจงานครับ
ค่ะ ดูเห็นอาจารย์วิ่งมาแบบเจอหลายพื้นที่เหมือนกันนะทั้งไฟดับน้ำท่วม
ครับ
ใช่ใช่
ทางวิ่งด้วยอะไร
แต่ข่าวดีแล้วล่ะตลาดน้ำขวัญเรียมตลาดบางกะปิก็ยอดขายเพิ่มขึ้นแล้วครับ
ดีขึ้นใช่ไหมโอเค ทุกคนมีความหวังฮะดีขึ้นครับ
อาจารย์ถามภาพรวมนิด